สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำขนมหวานคือลูกตาลเชื่อมนะครับ มีลูกตาล มีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็มีเกลือนะครับนำไปทำลูกตาลเชื่อมครับ ครับผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วก็นำเอาน้ำตาลทรายแดงมาต้มน้ำนะครับ ความหวานนั้นเราก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มความหวานก็ได้ เพราะเนื่องจากว่าลูกตาลมันหวานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็น้ำตาลเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ ลูกตาลลงไปนะครับ ผมใส่ ลูกตาลลงไปแล้วนะครับรอให้ น้ำเดือดแล้วก็ดูว่าความหวานเป็นยังไง เราจะเพิ่มความหวานได้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเพื่อให้เพิ่ม รสชาติทั้งหวานแล้วก็ออกเค็มนิดหน่อยนะครับ ครับนี่ก็ลูกตาลเชื่อมก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆในอากาศร้อนๆก็กินแล้วชื่นใจนะครับ ลูกตาลเชื่อมครับ สวัสดีครับ